นักมวยไทยจะไปแข่งคาราเต้ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนี่คือรายการคาราเต้คอมแบทเป็นรายการระดับโลกที่เป็นที่นิยมมากๆผมในประเทศไทยอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมยังอาจจะใหม่สำหรับคนไทยนะครับผมเพราะว่าในประเทศไทยยังเป็นที่นิยมน้อยมากๆนะครับผมรายการนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเวทีที่แตกต่างออกไปไม่ใช่เวทีกงครับผม
และ
เวทีเป็นสี่เหลี่ยมและจะมีสันด้านข้างนะครับผม เท่าที่ผมนะเคยไปดูด้วยตาของตัวเองที่ประเทศดูไบนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยพานักกีฬาผมเป็นคนไทยคนแรกที่ไปแข่งในรายการคาราเต้คอมแบทนะผมที่ดูไบสักประมาณสัก 4-5 เดือนที่แล้วนะผมคือเจ้าพร้อมรบลูกสวนนะครับผมต้องบอกเลยว่าครั้งนี้มาจัดที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับผม แฟนมวยแฟนกีฬาที่ชอบดูกีฬาหรือแฟน MMA ก็รู้สึกตื่นเต้นนะผมและมีนักชกไทยหลายคนเลยผมไม่ว่าจะเป็นยอดวิชานะผม ยอดวิชาเลิศศิลานะผม รวมไปถึงเดชฤทธิ์ผมตอนแรกมีโค้ชนายด้วยนะครับผมโค้ชนายถอนออกไปแล้วนะครับผม โค้ชนายถอนออกไปแล้วไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันมีกติกาที่อาจจะยังไม่ชัดเจนมากนะผมด้วยสายตาผมเองแล้วก็รวมไปถึงแบบคอมเมนต์นะผม อย่างล้มลงไปเนี่ยเขาบอกว่าซ้ำได้ไม่เกิน10วิ คำว่าซ้ำได้ไม่เกิน10วิเนี่ยการล้มไปหมายถึงว่าล้มบนพื้นนะบนพื้นสี่เหลี่ยมนะครับผมเห็นปะไม่ได้ล้มบนสันนะผมถ้าเราล้มบนสันเนี่ยคือเขาซ้ำเราได้จะกี่วิก็ซ้ำเราได้ แต่ถ้าล้มบนพื้นเนี่ยจะไม่เกินนะผม จะไม่เกิน10วินะผม และคนไทยของเราเนี่ยเขาบอกว่าแข่งในกติกามวยไทยโอเคกติกามวยไทยก็จริง แต่ถ้าคุณล้มไปด้านข้างเนี่ย อันนี้ผมยังไม่แน่ชัดนะเขาบอกว่ากติกามวยไทยถ้าล้มไปด้านข้างเนี่ยยังออกอาวุธได้ไหมอารมณ์คงเหมือนคุณเล่นฟุตบอลสตรีทที่ไม่มีเส้นออกคุณสามารถชิ่งกำแพงได้อารมณ์ feel นั้นเลยผมว่าถ้าคนไทยไปต่อยเนี่ย ก็ต้องระวังเรื่องเวทีนะครับผมเนี่ยคู่นี้อย่างที่ผมให้ดูเนี่ยคู่นี้คือ คนกติกามวยไทยนะผมเนี่ยเจ้ากางเกงขาสั้นเนี่ยครับผมเป็นมวยไทยผมส่วนขายาวเนี่ยเป็นคาราเต้นะครับผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ดูด้วยตาของตัวเองนะผมต้องบอกเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมยังซ้ำได้เพราะหลังมันยังไม่ได้ติดพื้นนะเห็นไหมเห็นไหม หลังยังไม่ได้ติดพื้นนะเห็นปะ นี่แหละผมให้ดูด้วยตาของตัวเองมานะ ต้องบอกว่ามีอยู่คู่นึงนะเนี่ยกติกานี้เลย นักมวยไทยกติกาฝรั่งที่ชกกติกามวยไทยเนี่ยฝรั่งที่เป็นนักมวยไทยเนี่ยคีบคอตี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 จะน็อกนะ พอคะแนนออกมา3ยก เสมอต่อยยก4ต่อนะครับผมและถ้าเสมอยก4ต่อยยก5อีกนะโอ้โห อะไรวะเนี่ยแต่แบบ นั่นโดนตีเกือบตายนะก็เลยไม่รู้ว่าเขาให้คะแนนแบบไหน นักมวยไทยไปต่อยเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าจะเอื้อให้ทางนู้นหรือเปล่าโดยผู้จัดเนี่ยเท่าที่แบบผมรู้มาก็เหมือนแบบเป็นนักชก MMA มาก่อนอะไรเงี้ยคณะกรรมการเงี้ย เหมือนจะเอื้อให้เกมนอนมากกว่าแต่ก็อยู่ที่กติกานะผมแต่อย่างคลิปที่ผมให้ดูเนี่ยคือกติกามวยไทยนะเนี่ยเห็นว่าคีบตีคีบตีนะเสมอนะต่อยกันยก4ต่อ โหแต่รายการนี้ก็ค่าตัวให้ดีมากนะเป็นที่นิยมและให้ดีมากณวันนั้นที่ผมได้ไปประเทศดูไบสักประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหทางผู้จัดดูแลดีมากผมนักมวยผมเป็น ไปแทนด้วยนะรู้ตัวประมาณแบบ4 วัน 5 วันทำวีซ่าทำพาสปอร์ตปุ๊บปุ๊บบินไปเลยดูไบนะครับผมโอ้แบบดูแลดีนั่ง first class ดีค่าตัวจ่ายแพงมากๆนะผมคิดว่าคนไทยที่ไปต่อยเนี่ยอย่างยอดวิชาเนี่ยอาจจะแบบ 4-5 แสนเลยนะค่าตัวนะ 4-5 แสนเลยนะผมคิดว่านะแล้วคุณล่ะ เคยดูรายการนี้หรือไม่ถ้าใครเคยดูเนี่ยลองมาคอมเมนต์และลองมาแชร์กันหน่อยว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ ผมอาจจะไม่ได้รู้ชัดเจนมากนะครับผมแต่ถ้าใครรู้ชัดเจนเนี่ยช่วยมาคอมเมนต์หน่อยนะครับผม ก่อนจะจบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
Keep the color commentary going, buddy. That was perfect.